ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ในประเทศไทยณขณะนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมตอบคำถามคุณป้อมหน่อยนะครับ ขอความกรุณาคุณป้อมช่วยทวนคำถามอีกครั้งหนึ่ง
แต่ดิฉันถามในในหัวข้อที่ตั้งไว้นั่นแหละค่ะว่าพอเป็นสื่อออนไลน์เนี่ยบทบาทของการเป็นหมาเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันต้องเปลี่ยนไปไหมมันพอไหมมันใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วนี่นะครับบทบาทของความเป็นหมาเฝ้าบ้านหรือ Watchdog นี่นะครับผมคิดว่ามันก็เป็นบทบาทที่ไม่ได้ผันแปรไปตามสื่อ หรือตามวิวัฒนาการของสื่อที่เปลี่ยนไป ยังไงก็ตามเนี่ยจะเป็นสื่อออนไลน์จะเป็นสื่อดั้งเดิมเป็นปริ้นเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นบทบาทนั้นอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีคำถามหรือว่าเริ่มมีประเด็นขึ้นมาว่านอกจากบทบาทหมาเฝ้าบ้านแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีบทบาทแบบที่ ค่ายคุณนิรันดร์นะนำเสนอก็คือว่าเป็นบทบาทของตะเกียงใช่ไหมครับนะครับก็คือบทบาทที่จะชี้นำสังคมหรืออธิบาย ความ ซับซ้อนของสังคมทุกที่ทุกวันนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากจะพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับที่ที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมสื่อมวลชนในประเทศไทยในขณะนี้ก็คือว่า ทุกวันนี้เนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของสื่อมวลชนอาชีพ ได้ใช้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter เนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อ ในการสื่อสารไปถึงมวลชนนะ ในขณะเดียวกันถ้ามองในแง่ของผู้บริโภคข่าวสารเนี่ย เขาก็เกือบเกือบจะติดตาม โซเชียลมีเดียของนักข่าวเนี่ย คล้ายๆกับเป็นสื่อกระแสหลักเหมือนกันนะแล้วมันเร็วกว่าด้วยนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นอันตรายและสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นน่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าการใช้โซเชียลมีเดียหรือนิวมีเดียหรือสื่อ Twitter Facebook ก็แล้วแต่เนี่ย มันได้ก้าวข้ามขั้นตอน ที่เราเคยปฏิบัติกันมานะครับวันนี้ผมพูดบ่อยๆก็คือว่า ในสมัยที่เราทำสื่อดั้งเดิมเป็นสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยเราต้องผ่านขั้นตอนเยอะมากนะอาจารย์สมเกียรติต้องผ่านกระบวนการบรรณาธิกรต้องผ่านปรูฟต้องผ่านหัวหน้าข่าวต้องผ่านบรรณาธิการข่าว แต่ทุกวันนี้มันข้ามขั้นตอนนั้นทั้งหมด มันสามารถที่จะส่งจากคน ที่เป็นนักข่าวและที่น่าวิตกไปกว่านั้นก็คือว่า นักข่าวที่เติบโตมาในยุค เขาเรียกว่ายุคไอเนี่ยนะฮะยุคยุคที่เริ่มใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นนักข่าวที่ไม่ได้ผ่านประวัติศาสตร์เรื่องของการต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพ หรืออาจจะมีจิตสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยไม่มากพอ ฉะนั้นเราจะเห็นบ่อยครั้งว่าสิ่งที่ทวิตจากนักข่าว หรือสิ่งที่เฟซจากนักข่าวรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่เป็นปัญหาที่ผมคิดว่า เกิดขึ้นและก็คงต้องเมื่อวานนี้เข้าใจว่าที่จุฬามีการ สัมมนาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ มีคนถามหาเรื่อง ethics ของโซเชียลมีเดียของสื่อสังคมออนไลน์ ถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมไม่รู้ว่าสองปีที่แล้วนี่เราทำแล้วนะคุณจำป้อมจำได้ไหมผม <laughs> ไม่รู้มันหายไปไหนนิรันดร์จำได้ไหมมีอยู่นะฮะแต่ว่าสังคมทั่วไปไม่ได้รับรู้เลยว่าเรามี Code of Ethics เรื่องนี้อยู่นะนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า เอ่อเป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่าเป็นห่วงในสังคมที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะฮะ ท่านถ้าทำ Content Analysis กันเนี่ยนะครับ นับจำนวนนิ้วเนี่ย ของเนื้อหาข่าวที่ปรากฏในสื่อกระแสหลักที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยมาจากสื่อใหม่ทั้งนั้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นข่าวเนี่ยเริ่มจากสื่อใหม่ทั้งนั้น ถ้าเราจำได้เรื่องนักร้องที่ไปนะฮะนักร้องท่านหนึ่งที่ไปไปเสพยาเสพติด นั่นก็มาจากสื่อกระแสหลัก หลายๆเรื่องเนี่ยลองดูสิครับ มาจากสื่อกระแสหลักทั้งนั้น เอ่อโซเชียลมีเดียใช่โซเชียลมีเดียครับ นั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตอนนี้มันกลับกันแล้วนะฮะ ว่าโซเชียลมีเดียหรือนิวมีเดียกลายเป็นสื่อกระแสหลัก คนที่ทำหนังสือพิมพ์หรือสื่อดั้งเดิมเนี่ย คือเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการทำงานวันต่อวันนะครับ แต่เท่าที่ผมดูตัวข่าวหรือภาพที่ปรากฏเนี่ย ผมเชื่อว่าวันๆหนึ่งก็อาจจะมีคนมอนิเตอร์สื่อ สื่อโซเชียลมีเดียหรือว่านิวมีเดียเนี่ย และเอาไปใช้ในสื่อกระแสหลัก แม้แต่เรื่องที่อาจารย์สมเกียรติโพสต์ว่าไม่อ่านมติชนเนี่ยนะครับ ความจริงผมไม่อยากพูดถึงมติชนนะครับ ก็แสลงใจเหมือนกัน ในฐานะประธานกรรมการประธานสภาหนังสือพิมพ์แห่งชาติ ผมเข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่ต้องมีนักข่าวก็ได้นะกองบกนะครับ ไม่รู้คุณนิรันดร์เห็นด้วยหรือเปล่า ก็คือว่า คุณก็วันๆคุณก็มีเจ้าหน้าที่สักสองคนนะครับ คอยมอนิเตอร์เว็บไซต์นะดูประชาไทยด้วยมติชนด้วยนะครับสองอันนะครับ แล้วก็ดูผู้จัดการ แค่นี้พอแล้ว คุณสามารถทำงานได้ เอ่อ เป็นประเด็นที่ผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่มีใครที่จะไปดูว่ามันจะแก้ไขยังไง ก็ปล่อยกันไปนะครับ และที่ที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่า น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่น่าห่วงก็คือว่า องค์กรสื่อบางองค์กรมีนโยบายด้วยซ้ำนะคุณป้อม ที่ต้องให้ คนในกองบกหรือนักข่าวเนี่ยมีเครื่องมือที่เป็นโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ
ก็บอกไปเลยค่ะว่าองค์กรเราที่เราทำงานอยู่ค่ะ
<laughs> ผม ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงองค์กรไหน นั้นเวลาที่เรามีไอ้เครื่องมือเนี่ยบางทีเราไม่รู้ยิ่งเป็นนักข่าวรุ่นใหม่นะอาจารย์สมเกียรติ เขาสนุกอะฮะเขาสนุกที่จะใช้บางทีจะแยกไม่ออกทั้งที่ว่าองค์กรเราบอกว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยต้องให้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะไม่ยุ่งเกี่ยวนะ แต่บางทีเนี่ยมีนามสกุลนะมีนามสกุลที่เป็นองค์กรเข้าไปแต่เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมมีตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งเพิ่งฟังมานะครับเป็นเรื่องที่นักข่าวเนี่ยเขามีแต่ไม่ใช่เนชั่นนะครับ นักข่าวนี้เขามี เฟซบุ๊ก มี Twitter แล้วเขาทำข่าว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวประเภทไหนคือเป็นข่าว ที่ต้องมีการเดินทาง ปรากฏว่ามีแหล่งข่าวคนหนึ่งเนี่ยไปสัญญากับเขาว่า จะพาเขาไปต่างประเทศประเทศหนึ่งนะครับ แล้วก็จะออกค่าใช้จ่ายให้ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับถ้าออกค่าใช้จ่ายให้แล้วไปทำข่าวเนี่ยไม่ผิด แต่ว่าถึงเวลาแล้วแหล่งข่าวคนนั้นเนี่ยไม่จ่าย ไม่จ่าย นักข่าวคนนี้ก็โมโหรู้สึกไม่พอใจหงุดหงิด ไม่รู้จะทำยังไงก็ใช้ เฟซบุ๊ก ของตัวเองเนี่ย เขียนด่าแหล่งข่าวคนนั้นว่าเนี่ยพูดกันแล้วว่าจะ ออกสตังค์ให้เขาเบิกบริษัทไม่ทันนะเพราะถึงเวลาแล้วบอกไม่ออกให้ ก็มีการสอบสวนครับอันนี้เป็นเคสที่ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวก็คือว่า บริษัทนั้นก็มีการสอบสวนนักข่าวคนนี้แล้วในที่สุดก็ให้ออกไป มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะนะครับเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เครื่องมือที่เรามีอยู่หรือว่าเขาใช้อยู่เนี่ยเขาจะใช้ในบทบาทไหนอย่างไร ซึ่งก็น่าห่วงนะครับคุณป้อม ในสังคมสื่อปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า ถ้าจะให้ดีผมผมคิดว่าองค์กรสื่อแต่ละองค์กรมันควรจะมีความคิดที่หลากหลาย มันไม่ควรถูกมองว่าเนี่ย มติชนเป็นสีนั้นเนชั่นเป็นสีนี้ ผมคิดว่า ในปัจจุบันบริบทสังคมมันเปลี่ยนไปมากนะครับ คุณป้อมสังเกตคมชัดลึกไหม คมชัดลึกมีทั้งประชาช้ำชอกนะครับมีทั้งใบตองแห้ง ซึ่งคนละขั้วเลยนะครับ
และมีนิธินันกลับมาใหม่ด้วย
เอามีมีมีนิธินันด้วย
หลังจากถูกปลดไปพักหนึ่ง
ครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในสื่อ คือสื่อเนี่ย สามารถมีความคิดที่หลากหลายได้สามารถที่จะเลือกข้างได้สามารถที่จะมีจุดยืนในเชิงอุดมการณ์ได้ แต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของจริยธรรมเรื่องของ ethics นี่นะครับ ผมว่าเรา พุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น หรือไปทำให้คนอื่นก็เสียหายมากกว่า
แต่ประเด็นนี้ไงคะที่ดิฉันตั้งคำถามเนี่ยมันมันเกี่ยวพันมันไม่ได้หมายความว่า ห้ามการเลือกข้างเพราะมันเป็นไปไม่ได้เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะประเด็นของดิฉันก็คือว่าเมื่อเราเลือกข้างนะคะจริงๆมันผิด
ครับ
ethic ไงมันผิด
อ่า
ethic ตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ให้พื้นที่ที่เท่าเทียม ไม่ได้ให้พื้นที่ที่เป็นธรรมกับฝ่ายที่เราไม่ชอบ
ครับ
อันนี้อันนี้ต่างหากที่ตั้งคำถามว่าทางสภาวิชาชีพทั้งหลายเนี่ยคิดถึงจุดนี้บ้างไหม
คิดครับ ผมถึงยืนยันว่าการให้พื้นที่กับ ความคิดในเชิงอุดมการณ์หรือความคิดทางการเมือง ความคิดใดความคิดหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่ที่เราให้ความสำคัญ ว่าภาระหน้าที่ของเราไม่ได้ไปชี้นิ้วว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิด แล้วผมคิดว่าถ้าถ้าเรามองไปก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีคำว่าสื่อแท้สื่อเทียมด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่มีใครจะเป็นสื่อแท้หรือสื่อเทียมได้ในความหมายนี้ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่จะตัดสินว่าสื่อไหนเป็นสื่อแท้สื่อเทียม สื่อไหน เอ่อเลือกข้างหรือไม่เลือกข้าง สื่อไหนเป็นกลางหรือไม่เป็นกลาง ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ไม่เป็นกลางเนี่ยเป็นกลางเนี่ยนะ มันคือประชาชนคนบริโภคข่าวสาร ไม่ใช่คนอื่นเลยฮะ